สวัสดีครับ CuestHouse สวัสดีครับ สวัสดีรอบเย็นวันเสาร์นะครับ กำลัง
น้ำกระจาย
เดี๋ยวจะให้น้ำน้ำน้องแมว ให้อาหารน้องแมวนะครับ <laughs> ขึ้นมางงฮะว่าแมวไปรื้ออะไรพังกระจายตรงนั้น คงไปเล่นอ่ะ ดีมีของเล่น อ๋อ นี่มันมีของเล่นวันนี้หนูเอาของเล่นมาให้
ของเล่นใหม่
ของเล่นมาอยู่ตรงข้าง น่าจะตกไปข้างหลังแล้วมั้ง
ปุ๋ยเก็บมาไว้ข้างล่าง
อ๋อเก็บเก็บแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตัวไหนไปรื้อเล่นเอ่ย หืม โอเค พี่วานสลิดนะครับ โอเค เบนนี่เออเบสต้าดินี่เบสต้านี่ครับ เบนนี่นะครับ นี่เบนนี่ อ๋อ อยู่ โอเค อากาศจะอบๆนิดนึงนะครับ ก็พยายามเปิดพัดลมระบายอากาศให้เขานะครับ <laughs> วานวิ่งเข้ากรงไปเอง
รออยู่
รอ รอรอกินข้าว
ฮัลโหล
วานนี่แบบชีวิตเป็นระเบียบมาก
ฮัลโหล
อืม
แป๊บนึง
ตอนแรกว่าจะย้าย เอ่อ บูเวฟนะครับ แยกกรงเขามาอยู่ตรงนี้ แต่ด้วยความว่ากรงเนี้ยเหมือนวานเขาอยู่จนเขาชินเขารู้ระเบียบเขาแล้วอะเวลาเราเข้าเวลาออกจะกินจะอะไรอย่างเงี้ย รอ เรียบร้อยครับ ก็เลยไม่อยากย้ายของเขา เอาไว้หาใหม่ เดี๋ยวอาจจะย้ายบูเวฟไปไว้กรงริมตรงริมแทนนะครับ แอลนี่ก็โอ้โหเดินพันแข้งพันขาเหลือเกินเบนนี่หืม
อ๋อปลาทูเมื่อเช้าออกมาเล่นหรือยังนะ
เบนนี่เบสต้า เดี๋ยวนะครับ อ่า แม่ตีม แม่ตีมสวัสดีค่ะ โหตอนนี้ตอนนี้มีลมหน่อย เหมือนในบ้านนะอบ แต่ข้างนอกพอมีลมนะ เนี่ยลมพัดอยู่ไวไวไวอยู่ แม่ตีมสวัสดีครับ อืม อืม นี่ก็เดินมารออยู่นี้ ดู ไปกินข้าวลูกไป แล้วก็ เอ่อ เบลล่านะครับ เบลล่านี่ไม่ค่อยจะยอมเข้าบ้านฮะ เลยกลัวเขาจะร้อนไม่กินน้องกินน้ำก็เลยเอาอาหาร เอาอาหารกับน้ำมาให้ข้างนอกเลย แมวมาแล้วอ่ะมาลูกมา จับคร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 ับ
จ้า จ้าป้าช้าเหรอลูกมาบ่นป้า
เหรอ
อ๋อบอกอารมณ์ร้อนก็ไม่เอาแบบป้าช้า
เบลล่าอืมไปไปไป อืม โอ้แม่แม่เต็มขู่เลย
แป๊บนึงลูก
เขาลูบเบลล่า เขาไม่ได้ลูบเธอ ขู่เขาทำไม <laughs> ต้องตีเนียนครับ ถ้าอยากจะเข้าใกล้แม่ติ๋มนี่ต้องแบบทำเนียนๆ ไม่ได้สนใจเขาทำตัวอื่น อืม
รอก่อนรอก่อน
อืม เบลล่านะครับ กินน้ำ กินน้ำเกือบเกือบหมดนะครับ เอาน้ำมาตั้งข้างล่าง แล้วก็มีทั้ง
อ้าว
อาหารให้ให้เขาด้วยข้างบนฮะ
มามามาลูกมามา
อืม เบลล่าใส่อยู่ข้างนอกครับ
เอา
อืม แอล แม่ติ๋ม เบลล่าเข้าบ้านกินข้าวไหมลูก ไป
แล้วเข้าบ้านกินข้าว
เออปุ๋ยตรงนี้เย็นกว่าตรงนู้นจริงด้วย
ใช่เขาถึงชอบไปอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้มัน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 เป็นช่องลมฮะ เป็นช่องหน้าต่าง เหมือนลมเข้ามันกว้างหน่อย อืม อืม แม่ติ๋มนะครับ นี่มาดมก้นเพื่อน เบนนี่นะครับ มาดมก้นเพื่อน
อ่ะกินข้าวก่อนนะคะป้าทูเดี๋ยวว่า
อืม เบลล่า อืม อืมอืมออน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 โอเค ไป มาทานมากินข้าวกันลูกมา นะครับแม่ปุ๋ย ไอ้ป้าปุ๋ยนะครับ เตรียมอาหารเปียกไว้ให้นะครับ
เบนี่เบสต้าเดี๋ยวย้ายมาอยู่กรงเดียวกันเนาะเขาโอเคละ
อืม
อ่าของหนูลูกเข้าไป
ครับแต่ว่าจะย้ายย้าย Blue Wave ไปไว้กรงสามชั้น
ค่ะ
เขาจะได้มี space กระโดดหน่อยนะครับ พอดีวันนี้เอ่อแบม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 แม่หนูมารับกลับไปแล้วนะครับ
เช็คเอาท์แล้ว
ก็ว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยว clean กรงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอา
แม่มารับแล้ว มา
Blue Wave ไปไว้กรงสามชั้นนะครับ เขาจะได้มี space หน่อยช่วงนี้
หนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกอ่ะอ่ะมาของหนูอันนึง
ถูกกักตัว แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ยานะครับ แต่ Blue Wave ใส่ยาใส่ยาให้
ของหนูอันนึงมา
อ่ากินข้าวก่อนลูก
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวออกมาเล่นใหม่กินข้าว
อ่าโอเคครับ CuestHouse สวัสดีนะครับ
ของหนูอยู่นี่ลูกกินอาหารก่อนนะ